สวยงาม
มีหยังกับช่วยห้องเพียง
เอ่อพาพี่น้องชมนะครับ
ซุมื้อนี่คนไทยเก่งเนาะบักเกียบกับบ่มีเม็ด
ปืนสวัสดิการกรมการปกครอง
มันบ่มีเม็ดน้อยใหญ่ค่ะ ท้องน้อยต่อโล
อืมบางเน่าก็บ่มีเม็ด
มันบ้านกรอบคักปานใดอื้อ
ร็อกไอแลนด์
มันบ่ได้กรอบ
แม่น เพราะว่ามันหน่วยใหญ่ขอบปีลองเบิ่งกันนะมันกรอบจังนี่วะ
พี่น้องนักปกครองท้องที่ของเฮา ใครอยากได้ก็เบิ่งนะครับเบิ่งตัวอย่าง ถ้ามีโอกาส
หายากเด้อ
สามเจ้านายเขาให้พากันซื้อ
ถ้าบ่เอาอันนี้ละแย่เด้อ เขียน เบิ่งครับของดีราคาบ่ธรรมดาสามารถจับต้องได้เนาะ
เฮ็ดดีใจเกี้ยแกะ ติดที่ตัวเงินก็ดอกกระเดีย
มันมันมันกันนั่นเรียกกันเสียหายแม่น
กันกระแทก ครึ่งส่งเคอรี่บ่นี่
แม่น
โอ้ของหลายปานนี้ก็กล้าส่งเคอรี่มาให้เฮ็ดไปทั่วกัน
เดี๋ยวส่งไปแต่ลาวผู้เดียวผู้อื่นเขาบ่รับ
เขาประกันเด้
ภาคอีสานส่งแต่พอจะเสียผู้เดียวว่าซั่นผู้อื่นเขาบ่รับ พวกรถลาบ่รับนะค่ะต้องพอจะเสียรับอยู่ถ้าผู้อื่นบ่รับบ้าน
ธรรมดาก็ดีเขามารับง่ายๆได้จังซี่
บ่แล้วจะเป็นอีหยังเนี่ยเนาะ
มันผิดระเบียบ
มันหอนดีค่ะ
กันกระแทก โอ้ยน้าข่อยบ่ได้กินดอกมันยังไงก็บ่นั้นมีหมู่ดอกน้ำ
โอ้แต่หน้าไฟยังบ่ได้กินอยู่เนาะ
หญ้าได้ไปเขาแต่ว่า
งานหลาย
สามสามเทือนได้เทือนหนึ่ง
นี่ของแท้มาแล้ว
โอ้หลายสั่นครับปานนี้ตัวเฮ็ดเย็น
ชมนะครับเด้อ
เบิ่งเด้อครับเบิ่งนำกันเด้อบัดนี้
ท่านสนใจนะครับสวัสดิการกรมการปกครอง ขนาดจุดสี่ห้าเนาะ
อันนี้เขาแถมมานำบ่นี่
แถม แต่ว่าสวัสดิการบ่แถมลูกท่านล่ะ นู่นแถมอยู่ปึ๊บ
อ้าวชมครับ
บ่แถม คันล้านข้าวยังแถม
ข้อสาม ตัวนี้คู่มือการใช้
ได้แมกกาซีนสองตัวนะครับ แมกกาซีนเป็นของอิตาลีบ่ อันปืนนี่ของประเทศ อัน
ฟิลิปปินส์
งามบ่
โอ้ก็งามเนาะเนาะ
ฟิลิปปินส์ ผู้ผลิตลูเกอร์นะ นี่พวกขี้ไล่เด้
โอ้ยก็บ่แล้ว
บริษัทนี่เปิดมาเป็นร้อยปีเลยเนาะ
พร้อมทุกคน
แม่น
แต่ก่อนกับผลิตว่าผลิตอุปกรณ์ให้คนน่ะ
แมกกาซีนเขาจ้างอีกประเทศตั้งเฮ็ดให้
สมมุติมันเป็นซั่น ปืนบ่มีหม้องเดียวเฮ็ดหม้องเดียวดอก
แม่น โอ้สวยงามครับเลย
เอา
ชมนะครับเด้อ พี่น้องเฮาความงามนะครับนี่เบิ่ง
มาแล้วกำนันเอามาก่อนหมู่แล้ว
กำนันตำบลกุชุ่มเพิ่นเอามาทดสอบเนาะ ท่านผู้นำปกครองต่างๆนะครับสนใจโอ้เป็นแต่ซื้อครับพี่น้องงาม เกินราคาเด้สี่หมื่นกว่าบาท มันราคามันต้องแปดเก้าหมื่นพอได้นี่
ราคาหน้าร้าน เจ็ดหมื่นแปด
พูดแล้ว ราคาหน้าร้านประมาณเจ็ดแปดหมื่นนะครับบ่ธรรมดาเด้อ
ราคาคนธรรมดา
สวยงามสวยงามนะครับพี่น้องมีโอกาสเอาเด้อนี่เด้อ แต่ผมก็มักอยู่คันถือเลขเวลาผมบ่มีเงินอย่างนี้ ถือเลขก็สิเอาอีดอกนี่เนาะครับเนาะ พี่น้องสนใจก็ ศึกษาเบิ่งนะครับ งาม รับกล้องห้านิ้ว จุแปดนัด ได้แม็กกาซินสองตัวนะครับ อันนี้คือพี่น้องเด้อเบิ่งเอานะครับ ท่านผู้นำหมู่บ้านต่างๆนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน วิสิต
มันมีสองขนาด มีเก้าครับ
เก้ามมกับจุดสี่ห้าตัวนี้มันจุดสี่ห้านะครับเนี่ย ของดีนะครับ ครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
เฉพาะกรมการปกครอง
โอ้ยสวยงามเลย
มันเหล็กเบิดเนาะ
แม่น
มันบ่คือซุ้มก๊อกซุ้มอันนั้นไหม
เบิ่งในหัวเพื่อยังบ่งามสิเนาะ
เออ โอ้
เกินราคา
ยิงนะยิงเอายิงทดสอบเกี่ยวเนี่ย ก็ใส่น้ำมันเนี่ย
เออ
เขาทดสอบเกี่ยวปืนไว้เนี่ย
แม่น ความสวยงามนี่บ่ บ่บ่ผิดหวัง
เคยใส่อันอันหน่อยๆเนาะ
ยิ่ง จักหน่อยนึงก็ชิดมือ
โอ้งาม
โอ้ยน่าคือ
เบิ้งอันนั้นคือพวกปานนี่วะเบิ้งอยู่ในรูปเนาะ
เนาะ อันนี้เบิ่งของแถมมันคนละแนว
บ้านของเขาเห็นเขาเห็นเขาแต่งเขาว่าใช้เจ้าสั่งอันตัวนี้ไหมนี่ มันสิโค้งขึ้นมา
อืม
วันสวนอันนกซับตัวนี้มันสิเป็นอันเป็นหูแบบเพื่อน คือคุ้มคนนี่นะ
อืม
ข้อยเห็นเขาแต่งรุ่นนี้ล่ะ ข้อยถามอยู่ร้านอยู่วันนี่ข้อยว่าอันคันเฮียมีแต่งไว้ผมโลด จังคิดเอาเงินจากบาทเพิ่มน่ะผมผมสิเพิ่มไป นี่เขาตอกสลักตัวนี้ออก
อืม
มันกับตัวตัวนี้ก็สิหลุดออกเดี๋ยว
มันบ่มีบ่เขาว่า
บ่มีมันเป็นเหล็กชุดแต่ง มันสิเป็น หางามให้ก็คนข่อยก็เห็นมาแล้วน่ะ แต่งมันเป็นขึ้นมาตัวนี้มันสิมาขึ้นมาถึงหน่อยนะบ่ตัวนี้มัน มันลงมาหานี่ ว่ามั่งสิ โอ้งามงามปืนงามงาม
<laughs> เกินราคาแล้ว
ตัวนี้มันโอเค
ก็สิออกได้ยินนะกันมั่งดีก็ได้ เอาหาแนวคมลงเอานั่นเอาหยังคมลง เอานิ้วออกคอยคอย น้อยมันสิเสียมนี่มันบาดเด้นี่ ต้องหาหัวปูปู
ตัวตัวล็อกกันทีนี้
แม่นหาหัวปูมันบ่บ่ยากตรงนั้น
นี่มันจะปิงสิไหลออกเบิดบ่ ธรรมดามัน มันจะมีแต่ตีนแม็กเท่าธรรมดามัน
แม่น แม่น
ตัวนี้มันกันกันกระแทก
แม่น งามเด้ ใส่แล้วมันงาม
โอ้มัน
นั่งมอไซค์ได้ค่ะ
โอ้ปานนี้ตัวนี้ไหม
เกินเกินในลูก
มันเหล็กเบิดเลยบ่ได้เที่ยมันบ่มีโพลิเมอร์บ่มีนั่นไฟเบอร์แข็ง
รถจอดบ่ได้ล้างโดน
กอกมันยังเป็นคือโพลิเมอร์
แม่น อันนี้มันถือก็ซุ่มนั่นเด้ แต่ว่าคุณภาพมันแน่นอน จังสีแหลมจังได้การ เงี้ยวๆเสียผมมา
โอ้ยมันก็บ่ยาวปานใดดอกเว้ย
หานิ้วมันบ่ยากดอกพอดี
ซาเจอย่างเดียวมันเจ็ดนิ้วสามห้าเจ็ดจุดแม็กนัมบักแปดน็อตเท่านี้เลย อันนี้มันได้จังนัดบ่นี่บ่
แปดนัด
แปดนัดบ่นี่ก็ได้
แม่น
ค่อยแกะ อ๋อมันมันแกะเนี่ย
เขาเขียนตอบเลขเหรอ
แม่น
อันนี้สมมติว่าเขาไปก็บ่ผ่านเลยก็
เออ
ปล่อยมันให้มันไปเลย
ซึ่งซึ่งมันเล็กเนาะบ่มันเคลื่อนปืนนั่นเลดข่อยเนาะ
เนี่ย เออ ว่าแต่มันแกผ่านที่
เก้า เอ็ม เก้า หนึ่ง เอ ไอ โอ ไอ
เสียง
งาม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  ว่าคือว่าสิปานนี้ดิ ปืนราคาทำนี่เอามาไว้เพราะมันเพราะว่าเพราะว่าสิบเอ็ดเดี๋ยวเอามา
เนาะ เออ
เอาเบิ่งตัวดีละห่วย งามซ้ำตัวนี้
ขาย มันกำไรสองเงินอยู่ดอกนั่นเป็นเราของย่ำขาย แต่ไม่งั้นซื้อซับผม
ปืนน่ะมันบ่ตกดอกมันบ่ขึ้นซื้อรถดอก ปืนน่ะ บอกแต่เป็นเลยก็ซื้อต่อเขาสามหมื่นเก้าเอานั่น ซื้อต่อตำรวจนั่นงานนี้ท้องดวงใหญ่พองขายกันของหวานน่ะ ซื้อได้เก้าปีนี่น่ะ สามหมื่นเก้า
ตัวขายเจ็ดหมื่น
เออ บางพวกตำรวจซื้อตอนหมื่นห้าเนี่ยน่ะ น้ำน้ำไอ้ก้านี่บอกหนึ่ง เจ้าไอ้ก้านี่เจ้าจำจำดีถังแปดพันขาด เอาไปถามซื้อดีถังดีถังว่าใครให้
อ๋อ
นี่ต้องดีถังไม่กล้ายังไงรุ่นเดียวกันนี่ละ พวกตำรวจซื้อมื่นห้า สมัยนั้น ตั้งแต่ปีสี่สิบ สามสี่สี่หกตำรุ่นออกมาน่ะ พอก็ซื้อสามมันก็ว่ามันโอ้กี่ดีเลยกี่เนาะ เขาหาเขาหานกนอกกูได้หานกมันสูงมีแต่นกใน อ้าวเจ็ดหมื่นขายเนี่ยเดี๋ยวก่อนเนาะ บ่ขันมันไม่รุ่นนี่หอบ่ขายหรอก พอชุดนั้นแพงกว่าเนาะ คนคนกับเสียนบุญ
แม่น
คิมเบอร์เท่าไรคิมเบอร์แปดหมื่นหก
ค่อยมันก็คักแล้วล่ะนี่
เฮ้ยเอาทำเนี่ยมันบ่ได้ไปยิงดูดีนี่
แม่นใส่ไฟน้ำบ้านเขาก็สุดยอด
เออ มันถือไปถือมาซื้อๆนี่บอกเขาเถียงไหมเขาน่ะ
แม่น ยังแน่นอยู่มันไม่
จำความกัน
เดี๋ยวก็พอดีใส่ไป
ใช่ไหมมันก็จืดไปหรอก
แม่น
โอ้บ่คิดว่าสิงามปาน เหมือนมันเป็นหนังดิ แม่นบ่ หนังนี่ บ่ทั้งนอกก็ยังหนังนี่เดียหรือยัง
หนังอยู่แต่ว่าบ่เป็นหนังอีหลี
หนังเทียม
หนังเทียม
โอ้กระบอกกระสุนทดสอบ
โอ้
ยิงเข้ากลางเป๊ะนะ
อืม
เกี่ยวห้อยน้ำเขาเนี่ย <laughs> นี่แหละยี่นี่นี่แหละวิธีอันเขาสิเพชรยี่นี่เนี่ยพวกตำรวจพวกอำเภอสิเพชรเนาะ
เลขทะเบียนมันก็ซื้อได้ละมื้อนี้ ทะเบียนปืนไหม
อืมสิซื้อกันตัว ออกออกแล้ว
<coughs> นี่กอท่อนี่
เออ
เลขท้ายห้าศูนย์หนึ่งนี่
เออ
จัดการ ห้าศูนย์หนึ่งเลย
อำเภอน่ะเห็นบ่ว่าหันศาสตร์ให้ไปยืมให้นี่ สิยืมมาแพ็คของให้ได้บ้านไว้หอดศาสตร์ได้ผืนเนาะอยู่อำเภอเนาะ เงืดไหลดีเดียนี่ ตีนคิงเป็นหาเอื้นใส่โดดเนี่ย
ห้าศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวมื้อหน้าสิได้ไปให้สั่งอันนั้นให้สั่งอันลูกตัว
ไปถามมึงนั่นสักก่อนเด้อมีอยู่ประมาณเครื่องกล้องบ่เนาะ
เนี่ยน้ำไผ่ น้ำไผ่
น้ำโชคนี่ ขายปุ๋ยนี่
น้ำ มันมีแต่มันมันซื้อมันซื้อนี่ครับ
เอาเขามาจำพอดีไม่ลูกอยู่หัน เราเอามาให้ขายอยู่ปีกายบ่ปีกายดอกช่วงแรงๆ
เจ้าแล้วไปถาม จังสิผู้เขาเคยถามกันเคยถามเออ
เดี๋ยวสิ ถามเบิ่งก่อน
ตัวปืนเข้าไปแล้ววะนี่